สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เป็นอีกเทปหนึ่งที่เราโทรกำลังจะเปิด แต่วันนี้มีสมาชิกโทรมา ผมครับเฮีย
โอ้ยเขาจะเขาโหลดกระเป๋าเรียบร้อยเขาไว้ในเกียรติแล้วในห้องหาอยู่สตาร์บัคก็สั่นใส่ตัวอย่างนี้ในสตาร์บัค โอเคครับ
ครับก็อันนี้เสียงซาวแท็กในฟรีไปนิดนึงนะครับวันนี้ CEO SHOW REAL ของเราก็ได้เวลาเดินทางไปแล้ว แต่ทริปนี้เป็นทริปในประเทศนะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราไปใต้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับตอนนี้ก็เป็นก๊อปของ The Story นะครับวันนี้ต้องซ้อมได้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวลงไปเดี๋ยวพัง
โอ้ฟ้าคือสวยมากเลยนะ
A few moments later.
วันหน้าฝนนะครับแล้วเราก็ออกกอล์ฟหน้าฝนก็ประมาณนี้แหละครับ
เรานะ เฮียเป็นไงเฮีย
ดีครับเขาลมดีกว่าครับ
ใช่ครับ ครั้งนี้ไปไหนครับ ขึ้นเหนือครับท่านผู้ชม วันนี้สมาชิกไฮเฮเพื่อนกวนกอล์ฟของเราก็พากันไปเหนือ ซึ่งจังหวัดที่เราจะไปนั้นก็คือจังหวัดเชียงใหม่ชัยเมียง คืออย่าไปสนใจนะครับ ช่วงนี้กำลังเบลอๆแล้วครับ เดี๋ยวติดตามความสนุกกันได้นะครับ ว่าเราจะมีความสนุกอะไรกันบ้าง เดี๋ยวโปรดติดตามชมนะครับ
นี่
สมาชิกคนแรกในทริปครับ สวัสดีครับ
นี่
โอ้ คืองามแท
โอ้
โอ้สวัสดีครับ
good morning sir
Good morning sir
โอ้ยไปดิมาเราวิวมันอยู่นี่ยังมือมาตุลานั่นนี่วิวอยู่เนี่ยนั่งชิวจิบโอ้โหยอดเลย
สุดยอดเลยเอาไปเอาไป
อ่ะทริปนี้เข้าไปไหนพี่ทริปนี้เรามาดูพี่เอ
แอลเหนือแอลเหนือ
ทริปแอวเหนือนะครับ หลังจากที่เราไปภูเก็ตกันไปแล้ว
ไปกินจิ้นควาย
จินควายเจ็ด
จิ้นควายสร้างงัว
ข้าหัวลงหัว
ลาบควายต้วยเนอะ
แม่นแล้วเอาเจ้าตะเหนือกับเจ้า
ลาบควายต้วยเนอะ
เออจ้าโอเค เดี๋ยวเราไปรอดูสมาชิกคนอื่น
สมาชิกเลย
สมาชิกคนอื่นโอเคโอเค
โอเคโอเค เอา
เอาสมาชิกคนใหม่สวัสดีหน่อยสิครับ เป็นยังไงข้างครับผม
มักสี่คือกัน
ตื่นทันเหรอครับ ดูหน้าตาคุณเอ๋อเลยนะ ครับเตรียมขึ้นเครื่องครับระหว่างรอ
ครับเสีย ครั้งแรกเลยครั้งแรกในชีวิตเลย
จากนี้ก็คือลงใต้ไปขึ้นเหนือนะครับผม
เรือบินเรือบิน
เรือบิน <laughs> ทำไมเราถึงเดินทางทริปนี้ครับเล่าให้ฟังสิพี่
ต้องการไปกินไหนจิ้นเนื้อ
กินเนื้ออ๋อ
ลาบควายลาบงัว
มีข้อคิดดีๆในการใช้ชีวิตบ้างไหมครับ
Work life balance work life balance
Work life balance อ๋อโอเคโอเค work life balance
ชีวิตนี้นะฮะเวลามีไม่เยอะหาความสุขทุกวันนะครับกินให้อร่อยนอนให้อิ่ม
ถูกต้องครับผม <laughs> ไป ตอนนี้เราก็ถึงกันเชียงใหม่แล้วของพี่
พี่ก็ 10 โล เอาจริงเหรอ
ก็ถึง เชียงใหม่กันแล้วโอ้โหดูครับเฮ้ย
ไม่พี่ก็
เดี๋ยวไปดูด้วย ดูไอ้สมาชิกที่มันมาก่อนนะ
โอ้
แล้วก็
Good morning Good morning
เราก็บอกให้จองตั๋วพร้อมกันไม่จองนะ
ต้องการมาก่อนต้องการมาก่อนต้องการมาก่อน
เราก็ต้องมาก่อนนะโอ้ยสวัสดีครับผม
วี
คุณง่องด้วยสวีวีเวียว
ตื่นตี 4 กว่า
วีกันก่อนเหรอ
ขอพูดสั้นๆที่ทำไมคุณถึงมาก่อนครับแล้วทำไมง่วงครับ
จองไฟช้าครับไฟเต็ม
โสนาน่า
นะ โอ้ยพูดถึงท่านก็มาพอดี สวัสดีครับโอ้โหชุดพร้อมเต็มที่หน้าตาก็ดีด้วย
คุณดิวรถมากี่โมงอ่ะ รถตู้อ่ะ ฮะรถตู้ คุณได้ดิวป่ะ ผมเอารถผมให้รถโดยสารรถมาให้
โอ้โหครับสมาชิกแรกเราครบแล้วครับ ครับตอนนี้ก็ทีมสมาชิกก็ตอนเช้าหลังจากลงจากเครื่องแล้วเดี๋ยวเราก็มากินกันนะครับกินข้าวกันไม่ได้กิน กินกันที่ ร้านต้มยาง นะครับ เอามา เอาละครับเรามารีวิวกินข้าวที่ร้านต้มยางนะครับ
สั่งเลยผมกินได้หมดแหละแต่ขออย่างเดียวไม่ดิบ
ไม่ดีนะเดี๋ยว
อ๋อ
ขออย่างเดียวไม่ดิบ
เอาลาบเนื้อดิบก่อน
ลาบเนื้อดิบก้าดิบก้าเนื้อดิบแล้วก็เอาลาบหมูเนื้อกินได้หมดไหมหมูเนื้อเป็ดได้หมดเลยค่ะเอาลาบเนื้อสุก ลาบปลาเนื้อดิบ
โอ้ตรงปกนะครับอันนี้คืออะไรครับพี่เอเล่าให้ฟังสิ
อันนี้ เป็นลาบงัว
ลาบงัว
เห็นไหม
โอ้โหมันไม่ได้เห็นงัวนะเห็นแต่พริกเนี่ย
ลาบงัวลาบควาย
ลาบอันนี้ลาบอะไรพี่
ลาบควายสุก
ลาบควาย
ไก่ทอดเป็นแบบ
ทำไมควายต้องกระแทกเสียงมาทางนี้ล่ะ
ควาย
<laughs> ชิมเลยเจ้า
ไก่ทอดพี่
เป็นยังไงเจ้าเป็นยังไงแซ่บนัวคักเติบ
มวนขนาด เหมาะขนาดเขาเลยฮะ
หม้อขนาดแต่เดี๋ยวขอซิมมึงเรามาคอยชิมกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไง
เดี๋ยวอ่ะอันนี้คืออะไร
อันนี้คือจิ้นงัว
ลาบงัว
จิ้นงัวเราลองชิมดู
ยังไง
แคบหมู
อร่อย
ก็อร่อยดีครับสำหรับงานเหนือก็ได้อย่างนี้แหละอันนี้อีกอันหนึ่งลองดู
อันนี้คือดิบหมด
อันนี้สุก
อันนี้สุกอ๋อโอเคโอเค
ดีไหม X7 ดีไหม
ดี
นะครับจะซื้อ BM นะไบเซเรน่าต้องเจ้าของโชว์รูมไบเซเรน่าครับ 30% ถูกไหม
6,400,000 ลด15เดโม
อย่าไปพูดใครนะ
4 ลบ15
ไปไม่ถูกเลย
อันนี้
เคี้ยวซอยจู้ดีกว่าเคี้ยวรับเนื้อดีกว่า
ลบ10ปกติ demo 15ใช่ป่ะ
15 เดโม
เดี๋ยว
2 คัน 30
2,030
อ๋อ
บวกเลขเก่ง
โอเคได้โอเคได้
ยังพอทนนะอย่างเงี้ย
อย่างนี้พอทน
ยัง margin ยังเหลือยังคุยกันได้อยู่ใช่ไหม
เอาไปเลย เฮ้ยอร่อยอร่อย
ได้อยู่ได้อยู่
ยังพอคุยกันได้อยู่
ขอให้กูเหลือบ้างบ้าง
ตึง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 
ให้กูเหลือบ้าง
เอาไว้ตีกอล์ฟเอาไว้ตีกอล์ฟ
เนาะ
ขายเพื่อนอย่าคิดมาก
จ้ะ
ใช่ถูกต้อง
ไม่เน้นกำไรทำยอดไปก่อน
ขายเพื่อนอย่าคิดมากเอามือสองที่มันแบบว่าพังๆแล้วมาขายเพื่อน
ไม่มีรถมือสองพัง
พี่กวิน โชว์รูมที่เนี่ยเปิดมากี่ปีแล้วครับ
16 17 ปีนะ
16-17 ปีนะเล่าประวัติด้วยหน่อย
ไม่เล่าอ่ะพี่ขี้เกียจ
ม้วนเสือกลับบ้านเนี่ย
ตอนนี้มีกี่โชว์รูมทั้งหมด
3เนี่ย
กรุงเทพ2
หลังๆแบบเรื่องโชว์รูมรถยนต์อ่ะขี้เกียจทำจริงๆนะคือเปิดไปเสร็จปุ๊บนะพี่เปิดไปเสร็จแล้วมันแบบมันไม่ได้มันขายได้อ่ะพี่นึกออกปะ
มีค่าใช้จ่ายก่อนนะ
จริงจริงจริง
กว่ามันจะขาย
กว่าจะ break even point โน่นนั่นนี่นะมัน
ได้อ่ะ
Operation cost เรา
นาน
คือ break even point ถ้าเกิดสมมติขายแบบพอใช้ได้ไปเรื่อยๆอย่างน้อยก็ต้องมี5
เดิน
ปีอยู่แล้วอะ
จริงจริง
แล้
เดี๋ยวนี้5 ปีเหนื่อยด้วย
ว5 ปีเหนื่อยไหมเหรอ
แต่ก็เหมือนพี่ก็ต้องลงทุนกับเขาด้วยนะ
ก็ไม่แน่ ลงทุนเต็มที่ดิมันก็ต้องลงทุน
ใช่ปะ เออ
เป็น
อย่าง
โชว์รูม
dealer ต้อง 100% อยู่แล้วอยู่ใช่ป่ะ
น้อยก็ 100 ใช่ดิ
โชว์รูมหนึ่งเท่าไหร่
ประมาณ100อ่ะ
100กว่า
นี่ไม่รวมที่ดินนะผมพูดจริงทำยังไงก็ ไม่คืนทุนเร็วๆอ่ะ
จริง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 
แต่รู้สึก BM มันก็ support budget มาประมาณ30
ไม่มีเหรอ
ล้านนะ
อ๋อน้ำใช่ฮะ
ไอ้คำว่า support budget ตรงนั้นอ่ะมันก็เป็นแบบเหมือน มัน support อยู่ในงบ มันเป็นงบยอดขายอ่ะ คือมันเหมือนกับ
ต้องตั้งเป้าด้วยใช่ไหม
เหมือนกับ
สัญญาณเป็นไง
ขายก่อนคืนทีหลังอ่ะ อารมณ์เหมือนแบบถ้าเกิดว่าคือถ้าเกิดให้เอาตัวเลขเป๊ะๆเลยอ่ะประมาณ 0.5% ของรถทุกคันที่ขายมันจะมาให้หนึ่ง
เหรอ
มาให้หนึ่งประมาณ 0.5% ของรถที่ขาย
เหมือนท่อนขึ้นมาอย่างเงี้ย
อย่างไอ้เจ็ดเนี่ยถ้าเกิดว่าขายที่ราคาคันละ6.5 ล้านอย่างเงี้ย ก็เท่ากับว่าประมาณ 300,000 อ่ะจะไปเป็นในงบในการที่จะมานำมาใช้ในการก่อสร้างได้
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในที่สนามกัตซันในเขตของลำพูนนะครับ ที่มาที่ตีกอล์ฟเชียงใหม่วันนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเพื่อนๆสมาชิกของเราจะตีกันเป็นยังไงบ้างครับ ความฮาเฮความสนุกสนานจะเกิดขึ้นยังไง ไปดูกันครับ แค่สนามก็ได้เปรียบแล้ว โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาที่เชียงใหม่แล้วก็พร้อมจะออกแล้ว วันนี้ร่างกายพร้อมไหมครับพร้อมเต็มที่ไหมครับ
นอนน้อยแต่นอนนะ
นี่แล้วคุณล่ะครับ
นอนได้ครับ ก็ได้นอน
ได้นอน
ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว
ใจพร้อมไหมครับผมวันนี้ใจพร้อมไหมครับ
พร้อมมากครับ
พร้อมครับพร้อมครับเฮียว่าไงครับใจพร้อมไหมครับวันนี้
กรินซักดอ
คำสมิดา ทั้งเฮดามันผู้ใดนั่งอยู่มองนั่นนะ
ดูดิกูมีสอนภาษาเกาหลีนี่ด้วยให้แคดดี้คุยไหมฮะ
อ๋อ
ให้นายถาม
นายเกาหลีเยอะ
นายเกาหลีเยอะ
ถามว่าอันนี้คือตกน้ำอย่างกับเจ้าอย่างไร
ตกน้ำแล้ว
จะบอกว่าอันนี้
โอชิปคืออะไรวะ
โอชิปโอชิปก็คือ50 หลาค่ะระยะ
ไปเราไปได้ละ
ไม่แล้วอันนี้ใครจะอ่านเข้าใจอ่ะให้นายเป็นคนอ่านหรือ
นายอ่านค่ะ
นายอ่าน
อ๋อไป
ผมซามิดา
ท่านผู้ชมเรามาดูความสวยงามของสนามครับตอนนี้ตามเพื่อนๆสมาชิกไปแล้วโอเคกันนะครับ ตึงตึงตึงโอ้โห
โอ้ยยังไม่มีอารมณ์ตีเลยเนี่ยตอนนี้
ยังอิ่มมาก
ยังอิ่มอยู่เลยเนี่ย
ยังแบบข้าวเหนียวยังออกฤทธิ์แบบอื่นๆอยู่เลย
บอกว่าใครชวนมากินก็บอกพี่เอแล้วจะรีบกินทำไม
ลาบตัดกำลังพี่เอตัดกำลังโหด
ผมแม่งพวกไม่ค่อยชอบกินข้าวเช้าด้วย
ผมก็ไม่กินพี่ผมกินทีเดียวเที่ยง
เหมือนกัน
ไปถึงกาแฟแก้วหนึ่ง
เหมือนกันรูทีนเดียวกันเจอข้าวไปปุ๊บเรียบเลยเนี่ย
ผมว่าตอนนี้อึนแล้วตอนเนี้ย
สุด
อันนี้ เหลือผมเนี่ยไม่เอาแวะกุฏินะ
เอาเห็นแค่มุมวิวนะ
สวยค่ะ
มันกล้องมันต่ำจังวะ
เยอะเลยค่ะนายเอ็นชลังเงย
สลังโฮเยสลังโฮเยมีฮะ
กัปตันขุนตาลยินดีต้อนรับนายทุกท่านค่ะขอให้สนุกสนานกับการเล่นกอล์ฟค่ะ
คำสมิดา
อาริกาโตไซมา
ครับมึง
เปลี่ยนแล้ว
ขายเนื้อเปื่อย
นี่ตัวนี้มาแล้วตัวนี้
ช้าๆเอวด้วยอย่าลืมเอว เอว
โอ้ย
ไอ้สายระบาดนี่นะ
สุดยอดจริงเลย
ไม่รู้มาของต่อหกก่อน
เฮ้ยสุดยอดไม่ต้องแก้
ทำไมทุกคนดีหมดเลยวะ
ไม่ไหวครับวันนี้ผมขอเบาๆเถอะผมไม่ไหวแล้วเนี่ย
สวยขนาดโอ้เจ้าเมื่อคืนนี้หนักหน่วงมา
ถ้าถอยขนาดนี้ออกมาเล็งใหม่
ออกมาเล็งใหม่ดีกว่า ผมเห็นพี่เล็งไปบอดซ้ายขวาเลยเนี่ย
กลับมาเล็งใหม่ก่อนเชื่อกู
ด้านกูว่ามึงปักจนเลยทีขาว
เฮ้ยมึงอย่ากดดันเพื่อนก้านกูดิ
เฮ้ย
สวยโทรศัพท์ใครดังวะ ไอ้ยังมี
ทีออม
โอ้เท่าไหร่นะ
อันนี้ให้10 หลาก็พอค่ะทางลงแล้วนะทนาย
10ทางลงด้วยเหรอ
ค่ะ
ไอ้ท็อป
โอ้โห
ถึงเป็นลง
ไม่ตรงเว้ย บุฟฟี่
เก่งว่ะ
โอ้ยเอาแล้ว
ศูนย์พี่โจโบกี้เหมือนกัน
โบกี้
จังสี่ได้ไหม
โบกี้โบกี้อ่ะ
โบกี้โบกี้อ่ะ
เฮ้ยโบกี้โบกี้เน่
น้ำมันเว้าไปใกล้ขนาดไหนอ่ะ
ไม่ค่ะน้ำมันแค่110ก็ตีข้ามแล้วค่ะเล็งเตี้ยค่ะเห็นมังเกอร์ตัวเล็กแล้วนะคะ ในบ้านนี่ก็ใช่
ต้นไม้ต้นที่ห้า
โอ้โหยากเลยครั้งนี้ มันยากตรงต้นที่ห้าแหละ โอ้โห ไม่ได้กะให้ตีดีอ่ะผมบอกเลย
ต้นไม้ต้นที่ห้านะมีคนบอก
ต้นไม้ต้นที่ห้าก็
ตกน้ำมาเซ็ตนี่นะ
เฮ้ยโอ้ย
ไม่ได้ไม่ได้
จอดนะเนี่ยเฮีย
อันนี้ต้นที่สามต้นที่สามไม่ถูกต้องต้นที่ห้า
สบายใจไปแล้ว ค่อยว่ากัน
เอาเว้ยไป
พูดอะไรเนี่ย
ช่วยแล้ว
โอ้ย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
อยู่วันนี้ต้องจิตแข็งหน่อยนะ
เอาแล้ว
เอาแล้ว
ตามไปดูเสียป้อมไป
จ้านนะครับจ้านผู้เปลี่ยนก้านตามสีเสื้อ
จริงเหรอ ซื้อเสื้อตามก้านไม่ง่ายว่ะ
อ้าว
โอเคโอเคโอเค
องยงองยงลูกโป่งสวรรค์ไป
องยงองยง
โอ้ย
อย่าประมาทอย่าประมาทอย่าประมาทท็อปบอกเลยมึงปล่อยกูอโลนเหรอมึงดู
ปล่อยกูอโลน
ไม่มีใครใช่ไหมมึงไม่ recruit กู
เลงขวา
ต้นที่ห้าเลย
ซ้าย
ตีออนเลยเพื่อนเล็งซ้ายไว้
ซ้าย
เออเว้ยดียังบอกหลังซ้ายซ้าย
อย่าเข้าซ้ายนะ นี่
เฮ้ย
จบ
ยิ่งกับโปรอีกนะเนี่ย
สวยมาก
แสดงว่าลิตรข้าวเหนียวหมดลิตรแล้ว
โอ้โหเรียกว่าทวนวัตถุลิต
ย่อยหมดแล้วลิตรข้าวเหนียวย่อยหมดแล้ว โอ้ย
ตามด็อกเลยทีนี้
นี่จริงๆเขาควรจะต้องแยกเข้าทีมเรานะสองคนนี้ตั้งทีมเพิ่มนี่ตายนะเฮียแยกเข้าทีมเรา นับนะนับนะตะกี้ที่พูดว่าอะไรนะ
จะนับกูอ่ะกู10แล้วเอา
เป็นลง
ไป ตกลาย
เออ
พาพอ
โอ้เขาเลี้ยงไข่อ่ะ
ไม่เลี้ยวอ่ะ
สนามสวยมากเลยครับท่านผู้ชมก็อย่างที่บอกนะครับเรามาตีกอล์ฟกับพี่ๆนะครับเหตุผลว่าเอ๊ะทำไมเรามาตีกอล์ฟกับเพื่อนๆบ่อยนะครับมีมิตรนะครับเป็นเรื่องดีนะครับทำให้เรารู้สึก relax และผ่อนคลายโอเค โอ้ย
โอ้โหดอก
โอ้ย
3 2 1คนละเรื่องเลยว่ะ
พวกมึงตีทีเดียวกูไหนเนี่ย
คนหนึ่งตีท็อปคนหนึ่งลูกลอยดี
ทรงมันไม่ค่อยดี
นี่ท็อปนี่มาแรง
โอ้โห
คือฟอร์มดีนะท็อปวันนี้มันไม่ได้ดื่มเนี่ยต้องดื่มพี่ต้องมอมได้ละ
เฮ้ยชื่อคนที่ชอบก่อนตีได้ไหม
น้องอะไรนะอยู่ในคอร์สคลาสเปล่า เฮ้ยดอเข้ามาอย่างสวย
ตามตำรา draw baby draw
มึงไปพูดคนที่เขาชอบ
ยากนะเนี่ย
เอาละครับ shot of the day ครับขึ้นทรายรู้ว่ารอดหรือร่วง
หยุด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 เยี่ยม3 on รอดไป
จวด
นี่มันโหดว่ะ
ปากแม่ง
เลี้ยวแบบเลี้ยวตลอดเลยตรงเนี้ย
ออกมาเป็น
นั่น
โอ้
นี่หยังเจ้า
double
คือถ้ามึงปล่อยแบบปล่อยกะถึงอ่ะถ้ามึงพัดแบบเลี้ยงลายกะถึงเนี่ยมึงให้ไปเลยลูกหนึ่ง เยี่ยม
เยี่ยมมาก
ขอบคุณโค้ชโจอี้ฮะ
โอ้ ฆ่ากันนะเนี่ยฆ่าทีมนะเนี่ย เอาตาแตกเลย
สู้ได้ป่ะ โอ้โห
มาเราเลยกันเลย
ป้อม
เอว
กวินดีออนเลย
เล็งต้นเหลืองเลยกู partner กู
หมดแรง ปอป้อม
ที่พูดอะไรเนี่ย
ก็มึงเล็งไว้ตรงนู้นเลย
ก็กูสาดดึงมาชี้ก็ไม่เตือนมัน
ไม่เตือนเหรอ
ตีโชตีโช
ตีโชตีโช Let's go my God ออนจริงออนจริง ออนจริงออนจริง Oh my God.